สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพามาแก้ไขนะครับสำหรับการตั้งค่าของมือถือหายนะครับ ซึ่งเป็นระบบ แอนดรอยด์ นะครับตัวนี้จะมีการตั้งค่านะครับ คือตัวนี้มันหายไปนะครับเราก็เลื่อนดูก็ไม่เจอนะครับ ทีนี้วิธีที่เราจะกู้คืนนะครับในการตั้งค่านะครับ ขอแนะนำนะครับตัวนี้ที่มาสาธิตจะเป็นตัวมือถือ vivo นะครับ มันก็จะแตกต่างไปนะครับแต่ vivo ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่เห็นการตั้งค่านะครับแล้วก็เลื่อนแถบข้างล่างนะครับตรงช่องว่างๆนะครับให้เลื่อนขึ้นไปนะครับ ตรงล่างสุดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นบางรุ่นก็จะเลื่อนข้างบนสุดนะครับบนหน้าจอหลักนะครับ นี่เราก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ พอเลื่อนขึ้นมานะครับ มันก็จะเจอนะครับการตั้งค่านะครับที่โชว์อยู่นะครับแต่จะไม่อยู่ในหน้าจอหลักนะครับ หรือถ้าใครหาไม่เจอในตรงนี้ก็ให้พิมพ์ที่ตัวค้นหาภายในแอปภายในเครื่องนะครับ เราก็สามารถพิมพ์กดพิมพ์ตัวนี้เข้าไปนะครับ การ นะครับเห็นจะขึ้นมาเลยเห็นไหมครับการตั้งค่า นี่เห็นไหมครับก็จะขึ้นการตั้งค่ามาให้เรานะครับ แล้ววิธีเราจะเอาไป ไว้หน้าจอหลักนะครับเป็นไอคอนหน้าจอหลักเราก็กดแช่นะครับไว้นะครับ กดแช่แล้วก็ลากนะครับเราจะไปบังไหนก็ได้นะครับ เอาวางตรงนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ การตั้งค่าหายนะครับ บางคนอาจจะ เผลอไปกดนำออกอย่างนี้นะครับเวลาเรากดแช่ไว้ มันก็จะขึ้นมา นำออกอย่างนี้นะครับ ปุ๊บมันก็จะหายไปนะครับ วิธีกู้คืนก็คือเลื่อนขึ้นไปนะครับหน้าจอข้างล่างนะครับ หากหาไม่เจอก็ให้พิมพ์ การตั้งค่าเดี๋ยวนะพิมพ์ผิดนะครับ การตั้งค่าจะเจอแล้ว พิมพ์กอไก่มันก็จะขึ้นเลยนะครับ วิธีการก็คือกดแช่นะครับตรงแอปการตั้งค่านะครับ ลากแล้วก็วางบนหน้าจอ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งค่าหายนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณการรับชมนะครับสวัสดีครับ